สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับด้ามฝังลวดนะครับ ของเสื้อสูบนะครับ
ตัวนี้จะเป็นลวด 1.2 นะครับ มันมีขนาดตามสเปคของมันเลย
นี่คือเม็ดมีดเลยนะครับ
เม็ดมีดก็จะเข้าอาหมดทุกมุมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีว่าทำยังไง วิธีของผมคือ ตั้งให้พอมิดจนหน้าเสื้อใช่ไหมครับปั๊บเราเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนรุ่นเดี๋ยวนี้เลย มันสมมุติว่าลวดไม่ต้องสมมุติเลยเรื่องจริงเลย มันลวด 1.2 ใช่ไหมเราต้องขุดให้ลึกลงไป1 มิลนะครับลวดมันจะโผล่ออกมา2 จุดนั่นคือสเปคที่ว่าผมทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่ามันง่ายขนาดไหน
อันนี้คือว่าตั้งไว้เลยใช่ไหม
ตั้งเลย
โอเคเอาขวานเลย
เราก็กดลงไปเลยนะครับมิลหนึ่ง เสร็จ
เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวเลย
ซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ดูวิธีการตั้งนะครับ นี่คือเสร็จแล้ว ซึ่งพอสมมติว่าเราไปซุปต่อไป หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ
ครับก็รีวิวแนะนำไปนะครับ
แต่สำหรับคน ที่ยังไม่รู้นะครับ นี่เราอันนี้ออกปั๊บ
ลองช่วยนะครับ
นี่คือตัวเล็บเมื่อกี้ แต่วิธีการทำก็คือเหมือนตัวนี้
ครับ
แต่เราแค่ไปทุบต่อไปเราก็ปรับให้มันตรงนะครับ
ปรับให้เข้มตรง
ให้เข้มตรงอย่างเดียวคือได้ มาไปเลย กดลงมา ตั้งก่อน
ตัวนี้ตรงห้าได้ดักกันนะครับ
ดักตัวนี้
ช่วง
ข้างในตู้ข้างในต่ำก็เราปรับ ตาผิวข้างใน แบบเรียบๆมันก็ตั้งหายนะครับนี่คือเสื้อที่ว่าเราเอามารีวิว
ที่เราไม่ได้ควานตีนี่เรามารีวิวเฉยๆนะครับ
ครับ ก็ตั้งให้มันจนว่ามันตรงอ่ะ โอเค
ได้เลย ได้นะครับ
ทีนี้ก็คือถอด ตั้งตรงปั๊บถอดเลย ถึงก็ใส่ตัวเดิมไปต่อ
ระยะอะไรมันก็จะอยู่เท่าเดิมเลยนะครับ
เท่าเดิมหมด
เราล็อกไว้แค่ทีเดียว
ทำเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ กดขึ้นเสร็จปูน มันมีหลายวิธีนะครับ คือว่าวิธีการทำ เหมือนเรามีดไปแตะเลยก็ได้
ไปแตะก่อนนะครับ นี่ ใส่เสร็จก็เสร็จปูนข้างบนนะครับ
ลงไป
เป็นเม็ดมีดนี่คือมันกินนิ่มๆ เลยนะ
นิ่มเลย เสร็จแล้ว
นิ่มนะ แค่นี้นะครับ
แต่คือสิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม หัวครับ หัวต้องตรงแบบกินเท่าสองฝั่ง ไม่ใช่ว่ากินข้างนี้ ข้างนี้ไม่กิน อันนี้คือเราตั้งเอียงไว้นะครับ ตั้งเอียงนิดนึง แต่เอาจริงๆ ก็คือต้องกินทั้งสองข้างเท่ากัน
เท่ากันใช่ไหม
มันก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ ร่องสวยเลยนะครับ
ร่องสวย เข้า R ของลวดแบบเป๊ะๆ พอเม็ดมันเป็น R นะครับ
โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ